ให้ถูก36ล่างตรงๆนะคะ เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียว ตรงเท่านั้นบ่ต้องกลับเข้าตรงๆ เข้าที่36ตรงๆบ่ต้องกลับอีหลีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพ้อกันทางช่อง YouTube บุญนำโชคคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องกะมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ เลขรัฐบาลไทยงวดที่จะฮอดมาฝากค่ะคุณพ่อคุณแม่คะถึงแม้ว่าเลขเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้ แต่ว่างวดที่สิมานี่ก็เพ้อบ่ได้นะคะ แป๊บๆกะใกล้สิฮอดเข้ามาแล้วนะคะเลขของตัวออกเมื่อวานก็สิใกล้ไว้แท้กะใกล้บ่ใกล้เว้าใกล้ไว้ก่อน <laughs> คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวมาฝากค่ะ ปล่อยให้ต่องวดแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่คะหลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ให้ถูก36ล่างตรงๆนะคะ แนวทางนี้ เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียว ตรงเท่านั้นบ่ต้องกลับนะคะ เข้าตรงๆ เข้าที่36ตรงๆบ่ต้องกลับอีหลีค่ะ บาดที่นี้มื้อนี้เพิ่นปล่อยต่องวดมาให้เฮาได้เบิ่งได้ชม ได้เอาไปพิจารณาได้ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งตัวเลขไปเอาแนวทางนะคะ ใครเข้ามาแล้วเซียนส่องก็ฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กันก่อนเนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจทางช่องพร้อมนะคะ และก็ให้กำลังใจผู้ใหญ่ใจดีพร้อมที่เพิ่นได้คัดสรรตัวดีตัวเด็ดนะคะ เอาแนวทางดีๆ มาแบ่งปันมาฝากมาตอนเฮาแบบฟรีๆค่ะ และก็คลิปนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สะดวกเนาะเซียนส่องฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เห็นตัวเลขในคลิปนี้แล้ว มีตัวใดเป็นตาคือมีตัวใดเป็นตามา ฝาก FC นะคะ คอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่หาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะคะหาดวงสมพงษ์กันโชคมานอีกงวดนี้สนี่ ให้โชคมานงวดวันที่1เมษาเพื่อที่จะไปเอาสงกรานต์เนาะไปเล่นสงกรานต์บาทที่นี้งวดนี้นะคะ16เมษายนนี้นะคะเฮาต้อง หาทุนที่เล่นสงกรานต์ขึ้นจะดีได้เงินเที่ยวสงกรานต์ขึ้นก็ว่าง่ายๆเนาะในงวดนี้นะคะอ่ะก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกัน แล้วก็งวดนี้นะคะ อย่างที่เซียนส่องได้แจ้งไว้คลิปแรกๆเลยนะคะ ที่สรุปแนวทางให้ว่ามีสำนักใดเขาแน่มื้อเช้านี้เนาะหนูก็แจ้งอีกแล้วกันนะคะว่างวดนี้นะคะของงวดวันที่16เมษายนนี้เซียนส่องอาจจะอัดคลิปลงแน่นในช่วงต่องวดแน่นะคะ ก็คือวันที่2ไปจนถึงวันที่9นะคะเซียนส่องอาจจะลงคลิปอัดแน่นเข้าไปแน่ เพราะว่าตั้งแต่วันที่9วันที่10นะคะ ไปจนฮอดหลังสงกรานต์นะคะหนูอาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะคุณพ่อคุณแม่คะเนื่องด้วยว่าไปงานนะคะ จะมีงาน อีเวนต์บูอีเวนต์ว่าซั่นไปเป็นคอนวอยซั่นนี่ความหมายหั่นนะห้าได้ไปเป็นคอนวอยนะคะมันจะบ่ค่อยสะดวกลงคลิปปานใดแล้วก็ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะคะติดตามไว้แล้วเห็นเซียนส่องลงคลิปใดมันไปแจ้งเตือนเนาะให้ฟ้าวเขามาเบิ่งเขามาเอาแนวทางนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดแม้สักแนวทางเดียวนะคะที่ดีที่เด็ดหนูอาจจะอัดลงให้ในช่วงนี้ฝากทุกท่านเขามาเบิ่งเขามาเอาตัวเลขแนวทางแล้วก็มาแคปหน้าจอนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจกันนำแน่ในช่วงนี้กันแล้วกันนะคะเว้ามาตั้งโดนเว้ามาตั้งหลายใหญ่ห้าง โชว์หลักฐานเก่าก่อนคุณบอกคุณแม่คะนี่เด็กนี่ เมืองเกิ้งอยู่นี่นี่นะคะแนวทางเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะกลับมาเดินกลับมาเข่าอีกแล้วสูตรนี่ล็อกนี่เก้าคู่เก้าหางนี่นะคะ ล่างอย่างเดียวตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะผลปรากฏนะคะเป็นเอกฉันท์ในงวดวันที่1เมษายนที่ผ่านมาก็คืองวดเมื่อวานนี้นะคะเข้าไปที่36ล่างตรงๆค่ะ งวดใหม่นี่กะมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นจังใดขอให้โชคให้มานขอให้เขาอีกแล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิงเขามาตามนะคะจะได้โชคมานไปนำกันค่ะบ่เว้าหลายยายห่างนะคะจวดจ้าดฟาดยาวเลยเพราะว่ายายห่างมาโดนแล้วนะคะเดี๋ยวจะถือค้ายอย่างรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจด เตรียมสมุดปากกามาได้เลยนะคะเซียนส่องจะขออ่านตัวเลขให้ฟังก่อนแล้วค่อยสิยกให้โชว์ให้แคปอีกทีหนึ่งสำหรับผู้ใดสะดวกแคปรอสักครู่ใจเย็นๆนะคะกินน้ำเย็นลูบไว้เด้อหนูเว้าหลายแน่ก็อดสาฟังกันก่อนเว้ามาตั้งโดนแล้วนี่ ข้านเว้าอยู่ที่ห้างเทียแต่ว่าเหลียวไปเบิ่งเวลา4 นาทีครึ่งมาเนี่ยว้ายเขาให้8 นาทีจังสิลงได้เฮ็ดจังไดดีแล้ว <laughs> เกินมาตั้งโดนตั้งนานคิดขาคำเว้าว่าสั่นนะยังบ่ฮอดเวลาอยู่อะเฮ็ดไปนะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะหน้าที่เฮาเป็นจังซั่นนะคะผู้ใดบ่มักก็ทนเอาเด้อจ้ะ แนวทางเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะคะล่างอย่างเดียวตรงไม่ต้องกลับนะคะปล่อยต่องวดมาให้เราประจำงวดวันที่16เมษายน2568ค่ะ ตัวแรกนะคะคุณพ่อคุณแม่คะล่างอย่างเดียวที่พอปล่อยมากก็คือ04ค่ะ14 44 25 32 35 42 48 18ค่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ04 14 44 25 32 35 42 48 18 ค่ะ 9 คู่ 9 หางนี้ อัดได้อัดหนักๆล่างอย่างเดียวนะคะ เน้นตัวตรงเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องกลับค่ะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่มักคู่ใดนะคะ ลองเสี่ยงฝันเบิ่งก็ได้เสี่ยงจักมื้อละ2คู่3คู่ก็ว่ากันไปนะคะ มื้อใดฝันดีก็ลองไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งนะคะหางวดนี้ของพ่อกลับมาเขากลับมาเดินอีกนะคะสถิติเพิ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นได้กลับมาเขามาเดินแบบนี้นะคะ มีอย่างน้อย3งวดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เคยเนี่ยสิติดต่อกันเนี่ยก่อนที่สิไปหลุดนี่เนาะถ้าได้กลับมาเดินก็คืออย่างน้อย 2-3 งวดนะคะ ถึงจะมีหลุดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่นกลับมาเขากลับมาเดินแล้วกะงวดนี้ ลองพิจารณาเบิงลองเลือกเบิงนะคะหาเดินต่ออีกตามสเต็ปตามสถิติที่มีมาเนาะก็สิได้โชคได้หมานไปนำกันนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวค่ะ เอาเลขเด่นไปแล้วคลิปนี้คลิปต่อไปเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าฟ้าวหนีไปไสนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งคลิปก็คือ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญเด้อนะคะ ฝากไว้เลยนะคะ ใครรออยู่กดรอไว้เลยนะคะ เบิ่งคลิปนี้จบเบิ่งคลิปพ่อเมืองกาญต่อได้เลยค่ะเซียนส่องจะเฮ็ดลงต่อให้ในคลิปนี้นะคะ อันนี้เอาเลขเด่นไปแล้วนะคะ เอาอกเอาใจ FC ที่มักในส่วนเลขเด่นเนาะส่วนไผมักเลขดับเลขบ่น่าลงทุนไปเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปถัดไปเนาะ ลองดูนะคะ มีตัวใดเป็นตะคือบอกคุณแม่ ส่วนตัวเซียนส่องนะคะ มัก 40 กับ 42 เด้องวดนี้เด้อ เมื่อคืนนี่นะคะเว้าก่อน เดี๋ยวสิลืมนะคะ ถือเป็นการว่าเว้าสู่ฟังละกันจักสิเป็นเลขลาวหรือสิเป็นเลขไทยนะคะฝันเมื่อคืนนี้มันก็ถือว่าเป็นคืนต่องวดเนาะแต่ว่าสิว่าต่องวดกับมื้อนี้มีเลขลาวบัดนี้ ฝันอันนี้แม่ฝันว่า เห็น มันสิผิดกฎบ่เนาะเห็นศพนะคะ แม่กับลูกนะคะ นอน เป็นประมาณว่า คือจั่งจมน้ำแต่ว่าน้ำบ่เลิกเด้คุณพ่อคุณแม่เป็นน้ำพอตะตุ่มนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นถังว่าเพิ่นจมน้ำตายว่าซั่นเสียชีวิตจมน้ำแต่ว่านอนเรียงกันดิแม่กับลูกสาวนะคะ ลูกน้อยอยู่ลูก ประมาณ อนุบาลนะคะก็บ่ได้น้อยบ่แม่นแบบเบาะนะคะ เป็นประมาณอนุบาลนะคะ นอนเรียงกันว่าเพิ่นเสียชีวิตว่าซั่นย่างผ่านไปเห็นนะคะเอ้าคือมานอนเสียชีวิตอยู่จั่งซี้ว่าซั่นในฝันน่ะ ย้านอยู่เด้ในฝัน ตื่นขึ้นมาเอ้าฝันตัวนี่ คิดไปคิดมาเอ๊ะคือสิเป็นเลขเนาะมันสิเป็นหยังคุณพ่อคุณแม่แต่เพิ่นนอน เป็นเรียงกันไว้มีแค่2คนนะคะ คุณแม่แล้วก็ลูกสาวนะคะก็นอนติดกันเลยแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะมันสิเป็นเลขหยังหนูว่า 42บ่หรือ40หรือ140บ่หรือถ้าแม่กับลูกจั่งซี้มันสิเป็นเลขอิหยังคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์บอกเซียนส่องแหน่ถ้าไผได้ยินเนาะตีซอยกันแน่แล้วบัดนี้ถ้าตีมาแล้วนี่มื้อแลงนี่ถ้าเลขลาวบ่ออกนะคะแสดงว่ามันสิต้องเป็นรัฐบาลไทยแน่นอนสิได้ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ซั่นดอกตีบ่เป็นนะคะในลักษณะนี้ก็ ประสบการณ์บ่หลายเนาะกะฮ้องแต่เกิดมื้อวานนี้นึงหั้นนะก็เลยบ่รู้ว่าถ้าฝันในลักษณะนี้แล้วเฮาควรสิตีเลขตัวใดดีอิหยังซี้นะถ้าผู้ใดที่ ประสบการณ์เยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดก่อนเกิดนานกว่าเซียนส่องก็บอกกันหน่อยนะคะว่ามันควรจะเป็นเลขอะไรในลักษณะนี้เนาะฝากนำแน่นะคะซอยเซียนส่องแน่ <laughs> อ้าวคลิปนี้นะคะล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะฝากไว้ให้พิจารณานะคะเดี๋ยวโตเน้นนะคะกะประมาณกลางๆงวดนะคะพอเพิ่นก็จะติดต่อมาเน้นดอก2คู่2หางเหมือนเดิมนะคะกะถือเป็นการย้ำนำแน่แล้วก็เป็นการ บอก FC ว่าโตใดที่พออัดหนักเนาะกะค่อยติดตามไปว่าช่วงใดที่พอสิพร้อมนะคะถ้าพร้อมเน้นปุ๊บกะเซียนส่องก็จะฝากออกมานำเสนอปั๊บเลยนะคะคลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะยังไงก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะคอยกดไลค์คอยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะคลิปหน้านะคะไปเจอกันกับพ่อเมืองกาญนะคะเลขดับตรงล่าง9หางอันตรายค่ะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ